เย็นสบาย
หนึ่งเดียวจริงๆครับทุกคนครับอยากให้ทุกคนได้มาดูบรรยากาศที่นี่คึกคักแล้วก็
นะครับ น้ำท่าบริบูรณ์ เนี่ย
มันสวยงามจริงๆเชื่อว่าในประเทศไทยมีแค่ไม่กี่แห่งเท่านั้น
เป็นอานิสงส์ที่หลวงพ่อได้ดูแล นาสาธุการ
บรรยากาศแบบนี้เป็นวัฒนธรรมของประเทศไทยที่ยังคงอยู่และเราจะร่วมกันรักษาให้สืบทอดต่อไป
เราท่านทั้งหลายมาร่วม เป็นเจ้าภาพมหากิจ
อ่ะให้แก เอ่อใครยังไม่มีหาบนะครับมาเอาหาบนะครับ เหลืออีกสิบชุดเร็ว ใครจะหาบมาเร็ว ท่านไหนนะครับจะหาบนะครับ อีกสิบชุดนะครับมาเอาเลยครับ
ดีใจมากค่ะ ที่ได้เป็นสะพานบุญนะ แล้วก็พอเราเป็นสะพานบุญปุ๊บเนี่ย อันนี้ก็ดีใจมากจนจะร้องไห้เลย
ตื่นตันใจ
เพราะว่าเราเป็นสะพานบุญเป็น อ่าประธานใหญ่เนี่ย แล้วก็คนอื่นก็ตามเรามาอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม ต้องเรียกว่าเป็นเทวดานางฟ้าเต็มไปหมดนะครับแล้วก็มีท่านพราหมณ์ด้วยนะครับที่ท่านนำทำพิธีต่างๆ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ขอเรียนเชิญเจ้าภาพนะครับ เจ้าภาพทุกท่านนะครับ เตรียมตัวไป ได้ แล้ว กลับไปเข้าทางประตูวัดนะครับกลับไปเข้าทางประตู บัดนี้ทีวีหลายช่อง
ด้วยศรัทธาบารมีด้วยคุณความดีที่ลูกสร้างมาขอกราบกรานวอนปู่นาคาองค์ปู่ใหญ่ ลูกมาเปิดโชคขอพรผู้ยอดทรัพย์วัดถ้ำไห่ ให้ชีวิตลูกสุขสดใสร่ำรวยเงินทอง ผู้ควรกราบไหว้ให้พ้นภัยทั้งปวงกราบพญางูสวงผู้ยิ่งใหญ่ ธรรมชาติ ลับแล นาง ใช่พรเป็นจริง จิตศรัทธา ลังไหล ทุกแห่งหน พระอาจารย์อริยพล ชวนเลื่อมใส ท่านน้อมนำคำสอนพุทธองค์มาสู่ใจ ควรแก่การกราบไหว้บูชา
โอ้ขนาดผ้าเก็บฝ้ายยังสวยขนาดนี้เลย
จุดธูปเทียนบูชาองค์ปู่มุ
สาธุนะครับ ขอให้ได้บุญใหญ่ ขอให้ได้บุญใหญ่กันทุกคนเลยครับ
จลิน
สาธุ สาธุครับ
ให้ลูกมีทรัพย์สินเงินทองล้นกา
มาร่วมใน การ ทอด
ย
กฐิน
แม่ธรณี
มหากุศล ในคืน
บีบมวยผมให้อุดมสมบูรณ์ตลอดไป
ท่านที่จะหาบนะครับใส่ชุด
พรุ่งนี้พระสงฆ์ได้รับ
โอ้ ยอดเยี่ยมมากเลย ครับ
กฐินเสร็จแล้ว
ใจ ศรัทธา จิตศรัทธาหลั่งไหล ทุกแห่งหน จิตศรัทธาหลั่งไหล ทุกแห่งหน พระอาจารย์